บรรดาบุตรของศิโยนกำลังลุกขึ้นและเข้าร่วมในข่าวประเสริฐอย่างขยันจากทั่วโลก การประกาศสัจธรรมแห่งชีวิตอันล้ำค่าและนำจิตวิญญาณมากมายมาสู่พระเจ้าตามพระวจนะของพระบิดานั้นกำลังทำให้โลกนี้ประหลาดใจ เรากำลังเห็นด้วยตาว่าการเชื่อฟังพระวจนะนั้นนำมาซึ่งการปาฏิหาริย์ที่น่าอัศจรรย์ใจค่ะ ในยุคสมัยนี้ที่ภัยพิบัติมากมายเกิดขึ้นตามคำพยากรณ์ เราจำเป็นต้องช่วยให้ผู้คนทั้งหลายจัดเตรียมความเชื่อเพื่อที่พวกเขาจะพ้นจากภัยพิบัติและเข้าไปสู่สวรรค์ได้ ทุกท่านเป็นพันธกรแห่งพันธสัญญาใหม่ที่ประกาศข่าวแห่งความรอดให้แก่จิตวิญญาณมากมายที่กำลังจะตายด้วยความสิ้นหวังท่ามกลางภัยพิบัติมิใช่หรือคะ การทำภารกิจอย่างขยันขันแข็งในฐานะบุตรชายและบุตรหญิงแห่งสวรรค์จะนำท่านไปสู่บำเหน็จแห่งสวรรค์ค่ะ เมื่อจิตวิญญาณหนึ่งดวงรับบัพติศมาเราจะรู้สึกปิติยินดีราวกับว่าเราได้ชนะโลกแล้วข้าพเจ้าคิดว่าเราชื่นชมยินดีเพราะได้ผลไม้นั้นมาด้วยการทำงานหนักความทุกข์การอุทิศตนและใจจดจ่อที่ทุ่มเทเพื่อจิตวิญญาณนั้น เราชื่นชมยินดีด้วยกันเพราะเราเป็นกายเดียวกันในพระวิญญาณเดียวกัน ตามคำพยากรณ์ที่ว่าจงไปประกาศข่าวประเสริฐแก่ชนทุกชาติบรรดาธรรมิกชนของเราได้ออกไปประกาศระยะสั้นและนำจิตวิญญาณมากมายมาสู่พระเจ้าและบรรดาบุตรของศิโยนทั่วโลกจึงชื่นชมยินดีด้วยกันนั่นก็เพราะร่างกายของเราออกผลค่ะ หากพระเจ้าทรงเป็นศีรษะเราทุกคนก็จะเป็นอวัยวะและทำหน้าที่ของตาจมูกหูและอวัยวะต่างๆของร่างกาย ขอให้เราขยันประกาศข่าวประเสริฐแก่คนที่เราพบตามสถานการณ์ พ่อบ้านประกาศในที่ทำงาน นักเรียนประกาศในโรงเรียน ทหารประกาศในกองทัพและแม่บ้านก็ประกาศแก่เพื่อนบ้าน พระบิดาตรัสว่าทั้งปากที่ประกาศข่าวประเสริฐและเท้าที่เดินไปเพื่อประกาศข่าวประเสริฐล้วนงดงามทั้งสิ้น ด้วยปากที่สวยงามอวัยวะทุกส่วนของร่างกายควรพยายามอย่างหนักเพื่อช่วยจิตวิญญาณให้รอด เราเป็นหนึ่งเดียวในความรักของพระเจ้าค่ะเมื่อเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นทั้งร่างกายจะปิติยินดีด้วย ข่าวดีนั้นถูกถ่ายทอดผ่านหูและฉากอันน่ายินดีนั้นถูกถ่ายทอดผ่านตา ส่วนฝ่าเท้านั้นแทบจะมองไม่เห็นเลย แต่ถ้าไม่มีฝ่าเท้าแล้ว เราก็ไม่สามารถไปไหนมาไหนได้เลยค่ะ ครั้นเราเป็นกายเดียวกัน อวัยวะทุกส่วนจึงล้ำค่าค่ะ เมื่ออวัยวะหนึ่งได้รับบาดเจ็บ ทั้งร่างกายก็จะเจ็บปวดไปด้วย เมื่อศีรษะส่งสัญญาณความเจ็บปวด ทั้งร่างกายก็จะมุ่งเน้นไปที่นั่น และรู้สึกทรมานไปพร้อมๆกัน ไม่มีอวัยวะส่วนใดที่น่ารังเกียจเลย เพราะฉะนั้นโปรดอย่าอิจฉาหรือริษยาพี่น้องชายสาวเลย แต่จงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันด้วยความรักนะคะ หากท่านกล่าวคำพูดที่มีพระคุณด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ คำพูดที่เสริมความเชื่อ เสริมกำลัง และเป็นประโยชน์แก่ผู้ฟัง สมาชิกที่เป็นฝ่ายฟังก็จะออกผลมากขึ้น พระเจ้าตรัสว่าผู้ถ่อมจะได้รับความรอด จึงขอให้เราเห็นอกเห็นใจและหนุนใจพี่น้องด้วยใจถ่อมและคำพูดที่ถ่อมตัวด้วยกันนะคะ หากท่านทำด้วยความคิดของท่านเอง ท่านก็จะออกผลช้า แต่หากท่านทำด้วยพระทัยของพระเจ้า ท่านจะเกิดผลได้ โปรดประกาศพระวจนะของพระเจ้าตามที่เป็นอยู่ ด้วยหัวใจแห่งความเสียสละและความรัก เช่นเดียวกับที่พระคริสต์ทรงถ่อมพระทัยและทรงเสียสละพระองค์เองจนสิ้นพระชนม์บนกางเขนเพื่อช่วยจิตวิญญาณของท่านให้รอด แล้วท่านจะออกผลได้อย่างแน่นอนค่ะ แม้ในเวลานี้พระบิดาทรงกำลังจัดเตรียมพระสิริอันรุ่งโรจน์แห่งสวรรค์ ซึ่งเราไม่เคยเห็นและไม่ได้ยินไว้สำหรับพวกเราทั้งหลาย เพื่อเข้าไปสู่สวรรค์ ท่านต้องห้ามหลงระเริงหรือกระทำการใดๆที่ทำให้มาตรฐานทางศีลธรรมและจริยธรรมถูกทำลาย แต่ต้องเปลี่ยนแปลงจากนิสัยแห่งความบาป เป็นบุตรชายบุตรหญิงของพระเจ้าที่สวยงามและชอบธรรม โปรดเตรียมน้ำมันแห่งความเชื่อเหมือนหญิงพรหมจารีที่มีปัญญา5 คน เพื่อที่ท่านจะได้กลายเป็นสภาพที่สวยงามเหมือนพระเจ้า และไม่ขาดสิ่งใดในการเข้าไปสู่สวรรค์ หวังว่าทุกท่านจะนำผู้คนมากมายให้กลับใจใหม่ และรับความรักจากพระเจ้าอย่างล้นเหลือ และได้รับความรุ่งโรจน์ร่วมกับพระเจ้าตลอดไปเป็นนิจค่ะ